เพื่อนๆเอาแค่เมล็ดเขา โยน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 เห็นไหมคะเห็นแล้วสามลูก สามลูกสามลูกนี่ลูกเล็กๆก็มีเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆจะได้กิน เป็นปุ๋ยค่ะเพื่อนๆว้าวค่ะยายไฝไม่ได้มานานหลายวัน นี่ค่ะเห็นไหมคะ มีไหมเนาะ สามลูกลูกนั้นเริ่มโตแล้วค่ะลูกนั้นเดือนหนึ่งก็คงจะสุก มีเยอะมีเยอะกันเพื่อนงามไหมคะเพื่อนงามมากเลย อีกลูกหนึ่งหลายลูกแล้วค่ะเพื่อนๆยายไฝตาไม่ค่อยเห็น นี่อีกลูกหนึ่งค่ะเพื่อนๆว้า ตื่นเต้นตื่นเต้นตาเขาไม่บอกนะ เป็นที่เวลาฝนชะมาก็อยู่ตามคอกน้อง เขาก็จะไหลลงทุ่งตรงนี้ตรงนี้เป็นทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าของตาเห็นไหมคะ มันจะโตเต็มที่ก็ตรงนั้นมันเป็นปุ๋ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ปุ๋ยค่ะปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ยค่ะ ปุ๋ยมูลสัตว์นะคะเพราะว่าตรงนี้อีกลูกหนึ่งหลายลูกแล้วค่ะเพื่อนๆยายไฝตาไม่ค่อยเห็น นี่อีกลูกหนึ่งค่ะเพื่อนๆว้า ตื่นเต้นตื่นเต้นตาเขาไม่บอกนะ งามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ หนุนลูกเล็กๆก็มีค่ะเพื่อนๆเนี่ยมันลูกเล็กๆเยอะค่ะเยอะโยนโยนไม่แถวนี้ค่ะเอามีลูกแล้ว <laughs> เพื่อนๆลุ้นว่ามันจะได้กินไหมเนาะ มันจะได้กินไหมจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกค่ะแต่เขาขึ้นดีมากเลยเพราะว่าที่นี่เป็นปุ๋ยนะเพื่อนๆเนาะเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็เอามากองไว้แถวๆนี้ที่นานี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ ทิ้งไว้แถวๆนี้ก็กลายเป็นต้นแตงโมอันสวยงามแล้วก็ได้ผลผลิตไม่บอกว่าที่นามีอะไรนะคะไม่พูดนะ นี่ค่ะว้าลูกนี้โตแล้วค่ะเพื่อนๆโตแล้วโตแล้วโตแล้ว โตแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้ยว้าวค่ะว้าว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 อีกลูกหนึ่งหลายลูกแล้วค่ะเพื่อนๆยายไฝตาไม่ค่อยเห็น นี่อีกลูกหนึ่งค่ะเพื่อนๆว้า ตื่นเต้นตื่นเต้นตาเขาไม่บอกนะ ลุ้นว่ามันจะได้กินไหมเนาะ มันจะได้กินไหมจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกค่ะแต่เขาขึ้นดีมากเลยเพราะว่าที่นี่เป็นปุ๋ยนะเพื่อนๆเนาะเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยก็ได้กินมีผลผลิตให้กินเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยค่ะวันคลิปนี้ยายไฝเอาความไม่บอกว่าที่นามีอะไรนะคะไม่พูดนะ นี่ค่ะว้าลูกนี้โตแล้วค่ะเพื่อนๆโตแล้วโตแล้วโตแล้ว โตแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้ยว้าวค่ะว้าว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 ลุ้นว่ามันจะได้กินไหมเนาะ มันจะได้กินไหมจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกค่ะแต่เขาขึ้นดีมากเลยเพราะว่าที่นี่เป็นปุ๋ยนะเพื่อนๆเนาะเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยกดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าไว้เจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ นี่คือต้นแตงโมนะคะคุณ AI เป็นแตงโมที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกค่ะเอาเมล็ดเขา กินแล้วเอาเมล็ดเขามาทิ้งลุ้นว่ามันจะได้กินไหมเนาะ มันจะได้กินไหมจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกค่ะแต่เขาขึ้นดีมากเลยเพราะว่าที่นี่เป็นปุ๋ยนะเพื่อนๆเนาะเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยดอกแล้วค่ะ มีดอกว้ายมีลูกแล้วค่ะมีลูกแล้ว <laughs> นี่ค่ะลูกของเขา ว้าวค่ะมีลูกอ่อนแล้วค่ะอีกลูกหนึ่งหลายลูกแล้วค่ะเพื่อนๆยังสายตาไม่ค่อยเห็น นี่อีกลูกหนึ่งค่ะเพื่อนๆว้า ตื่นเต้นตื่นเต้นตาเขาไม่บอกนะ มีลูกแล้วค่ะ เมล็ดแตงโม โอ้โหแตงโมเล็กๆออกแล้วค่ะเพื่อนๆมีลูกแล้วมีลูกแล้ว เดี๋ยวค่อยมา ต้นของแตงโมนะคะเพื่อนกำลังมีดอกค่ะกำลังมีดอกขึ้นเองนะคะไม่ได้ปลูกหรอกค่ะ เวลาเรากินแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆกินเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดเข้าไปคอก ปุ๋ยคอกก็เอามากองไว้แถวๆนี้ที่นานี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ ตื่นเต้นเลยค่ะตื่นเต้นเลย นี่คือต้นแตงโม ผลผลิตจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกมีลูกแล้วค่ะ เมล็ดแตงโม โอ้โหแตงโมเล็กๆออกแล้วค่ะเพื่อนๆมีลูกแล้วมีลูกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาลุ้นว่ามันจะได้กินไหมเนาะ มันจะได้กินไหมจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกค่ะแต่เขาขึ้นดีมากเลยเพราะว่าที่นี่เป็นปุ๋ยนะเพื่อนๆเนาะเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยก็ได้กินค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ได้กินค่ะ อยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่ง อีกเดือนหนึ่งก็คงจะได้โตเต็มที่นะดอกแล้วค่ะ มีดอกว้ายมีลูกแล้วค่ะมีลูกแล้ว <laughs> นี่ค่ะลูกของเขา ว้าวค่ะมีลูกอ่อนแล้วค่ะเมล็ดมันโปรยแถวนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้คือกอง ปุ๋ย ตื่นเต้นของแตงโมเขาเกิดเอง มาให้ดูนะคะสนับสนุนไปด้วยกันรับชมโฆษณาให้จบด้วยค่ะ ก็เป็น10 ลูกเหมือนกันนะ นี่แหละค่ะคือผลผลิตของ ต้นของแตงโมนะคะเพื่อนกำลังมีดอกค่ะกำลังมีดอกขึ้นเองนะคะไม่ได้ปลูกหรอกค่ะ เวลาเรากินแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆกินเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดก็ได้กินค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวก็ได้กินค่ะ อยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่ง อีกเดือนหนึ่งก็คงจะได้โตเต็มที่นะไม่บอกว่าที่นามีอะไรนะคะไม่พูดนะ นี่ค่ะว้าลูกนี้โตแล้วค่ะเพื่อนๆโตแล้วโตแล้วโตแล้ว โตแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้ยว้าวค่ะว้าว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 ทิ้งไว้แถวๆนี้ก็กลายเป็นต้นแตงโมอันสวยงามแล้วก็ได้ผลผลิต คนบ้านนอกบ้านนาเรากินเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดมันโยนไว้แถวๆกอง ปุ๋ยนะคะ มันก็ขึ้นของเขาเอง เป็นปุ๋ยค่ะเพื่อนๆว้าวค่ะยายไฝไม่ได้มานานหลายวัน นี่ค่ะเห็นไหมคะ มีดหัวใจกดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ด้วยนะจ๊ะ คลิปหน้าไว้เจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะโยนไม่แถวนี้ค่ะเอามีลูกแล้ว <laughs> เพื่อนๆโยนไม่แถวนี้ค่ะเอามีลูกแล้ว <laughs> เพื่อนๆเป็นที่เวลาฝนชะมาก็อยู่ตามคอกน้อง เขาก็จะไหลลงทุ่งตรงนี้ตรงนี้เป็นทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าของตาเห็นไหมคะติดแล้วด้วย มี3ลูกกำลังโต อีกลูกหนึ่งกำลังติดนะคะเพื่อนนะเห็นไหมคะ เดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวสวัสดีค่ะ ว้าวค่ะเพื่อนๆนี่คือเบี้ยของแตงโมค่ะ แตงโมที่ตาเขาเอามากินเสร็จแล้วเขาก็ เอาเมล็ดมันโปรยแถวนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้คือกอง ปุ๋ย ออกแล้วค่ะ มีดอกว้ายมีลูกแล้วค่ะมีลูกแล้ว <laughs> นี่ค่ะลูกของเขา ว้าวค่ะมีลูกอ่อนแล้วค่ะทิ้งไว้แถวๆนี้ก็กลายเป็นต้นแตงโมอันสวยงามแล้วก็ได้ผลผลิต คนบ้านนอกบ้านนาเรากินเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดมันโยนไว้แถวกอง ปุ๋ยนะคะ มันก็ขึ้นของเขาเอง คนบ้านนอกบ้านนาเรากินเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดมันโยนไว้แถวกอง ปุ๋ยนะคะ มันก็ขึ้นของเขาเองก็ทิ้งไว้แถวๆนี้ก็กลายเป็นต้นแตงโมอันสวยงามแล้วก็ได้ผลผลิตออกแล้วค่ะ มีดอกว้ายมีลูกแล้วค่ะมีลูกแล้ว <laughs> นี่ค่ะลูกของเขา ว้าวค่ะมีลูกอ่อนแล้วค่ะ เป็นปุ๋ยค่ะเพื่อนๆว้าวค่ะยายไฝไม่ได้มานานหลายวัน นี่ค่ะเห็นไหมคะ มีดอก นี่คือต้นแตงโมนะคะคุณ AI เป็นแตงโมที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกค่ะเอาเมล็ดเขา กินแล้วเอาเมล็ดเขามาทิ้งก็ได้กินมีผลผลิตให้กินเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปของยายไฝสายลุยค่ะเพื่อนๆคลิปนี้ยายไฝเอาความ จะโตเต็มที่ก็ตรงนั้นมันเป็นปุ๋ยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ปุ๋ยค่ะปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ยค่ะ ปุ๋ยมูลสัตว์นะคะเพราะว่าตรงนี้ไม่บอกว่าที่นามีอะไรนะคะไม่พูดนะ นี่ค่ะว้าลูกนี้โตแล้วค่ะเพื่อนๆโตแล้วโตแล้วโตแล้ว โตแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้ยว้าวค่ะว้าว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 อีกลูกหนึ่งหลายลูกแล้วค่ะเพื่อนๆยายไฝตาไม่ค่อยเห็น นี่อีกลูกหนึ่งค่ะเพื่อนๆว้า ตื่นเต้นตื่นเต้นตาเขาไม่บอกนะ เป็นปุ๋ยค่ะเพื่อนๆว้าวค่ะยายไฝไม่ได้มานานหลายวัน นี่ค่ะเห็นไหมคะ มีเมล็ดมันโปรยอยู่แถวนี้ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้คือกอง ปุ๋ย งามมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ หนุนลูกเล็กๆก็มีค่ะเพื่อนๆเนี่ยมันลูกเล็กๆเยอะค่ะเยอะ คนบ้านนอกบ้านนาเรากินเสร็จแล้วก็เอาเมล็ดมันโยนไว้แถวกอง ปุ๋ยนะคะ มันก็ขึ้นของเขาเองติดแล้วด้วย มี3ลูกกำลังโต อีกลูกหนึ่งกำลังติดนะคะเพื่อนนะเห็นไหมคะ เดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวลุ้นว่ามันจะได้กินไหมเนาะ มันจะได้กินไหมจากการที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกหรอกค่ะแต่เขาขึ้นดีมากเลยเพราะว่าที่นี่เป็นปุ๋ยนะเพื่อนเนาะเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยมีลูกแล้วค่ะ เมล็ดแตงโม โอ้โหแตงโมเล็กๆออกแล้วค่ะเพื่อนมีลูกแล้วมีลูกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาลิดแล้วด้วย มี3ลูกกำลังโต อีกลูกหนึ่งกำลังติดนะคะเพื่อนนะเห็นไหมคะ เดี๋ยวก็ได้กินเดี๋ยวก็ทิ้งไว้แถวๆนี้ก็กลายเป็นต้นแตงโมอันสวยงามแล้วก็ได้ผล